เดี๋ยวเจ้านายกับ ป๊าจะเข้าเขาวงกตกันนะ
เต้นนะไม่ได้เสียบ่อย
อ่ะไป1 2 3ไป ป๊าไปไหนแล้ววะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ป๊าไปไหนแล้ววะ
เท่าไหร่19 20 21
หมวกอยู่นู่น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  มาแล้ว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  เอาออกไปได้
อ๋อไม่ใช่ประตูเขาออกทางนู้น นู่น ป้ามาถูกทางแล้ว ไม่ใช่ นี่ประตูออก
ตามเจ้านายไหม
มาไปตาเจ้านายมั่ง
มากดหยุดก่อน
ป๊าป๊าใช้เวลา1 นาที อ่ะเจ้านาย ไป เจ้านายอยู่ไหนเนี่ย อ้าวตาน่ะออกทางนี้แล้วกัน
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ใครจะถึงก่อนกันนะ
หยุดเวลา อะไร
เจ้านายใช้เวลาไป40 วิ คือต้องออกทางนี้
ไม่ไม่ได้ออกทางเดิม
อ้าว
ออกมาตัน
ได้แล้วเย้
จะไหนชนะใช่ไหม
จะให้40 วินะ
จะไหนชนะ
ป๊าป๊า1 นาที
โอ้โห
ใช
ต่างกัน 20 วิเลยป้าหลงไปนู่น
่
มาม่าน่าจะ5 นาทีอ่ะ